ครับพี่น้องมื้อนี้ ผมย่างมาหลังบ้าน มาพอดีว่าบ่ได้มาเบิ่งหยังดอก มาพอดีมาพ้อหน่อไม้ครับพี่น้อง เฮ้ยหน่อบักงามเลยครับพี่น้อง 3-4 หน่อพุ่นครับ พี่น้องเห็นบ่เนาะ นั่นหน่อนึงครับนั่น เฮ้ย พี่น้องเอ้ยหน่อไม้สดๆเลยครับหลังบ้านพุ่นหน่อนึงครับ เห็นบ่พี่น้อง พูนหน่อบักใหญ่ๆพุ่นครับ นั่นครับพี่น้องพี่น้อง โอ้ย หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆครับพุ่นในๆก็แม่นครับนี่ครับ อีกหน่อนึงครับพี่น้อง บู๊ยผมกำลังเห็นเคยพบเคยพอแล้วครับนี่ หน่อไม้หลาย แห้ง อีหลีครับ นี่ครับหน่อนึงโอ้ยกำลังเลี้ยวมาพออีกแล้วครับ แม่พี่น้องเอ้ยนั่นนั่นกำลังแตกแหนงมาอีกครับพี่น้องนั่นหน่อน้อยน้อยนึงครับ โอ้ยมีอีกบ่วะ มีออกบ่วะครับ พี่น้องว่ามันจะมีอีกบ่เนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งทีละพี่น้อง หน่อไม้ของแท้แน่นอนเลยนะนี่ นี่ครับหน่อไม้ เดี๋ยวผมแชร์เบิ่งชัดๆด้วยครับ หน่อนี่ หน่อนี่หน่องามแห้ง นี่ครับพี่น้องโอ้ย หน่อไม้ของแท้ครับหน่อไม้ไผ่ป่าครับพี่น้อง นี่ครับ นี่หักเอาหักเอาหักเอาครับ นี่ครับอุ้ย งามๆเลยครับพี่น้อง ครับ พุ่นครับ โอ้ของมันครับ มีลายหนอเอาปุดเอาโพกครับนี่นี่หนอนึงครับนี่นี่นี่ นี่อีกหนอครับพี่น้องเบิ่งครับนี่ครับพี่น้อง ครับพูนข้างในในอีกครับหนอนึงพูนครับ หลายครับหลาย นี่ครับอีกหนอนี่ นี่นี่นี่ ผมเห็นอีกแล้วหนอนึงครับนี่นี่นี่ พี่น้องหน่อไม้หลายแฮงครับพี่น้อง มาเด้อมาเอาไปซอยกินซอยอยากกันเด้อครับพี่น้อง เฮ้ย หลายเอาเรือพุ่นครับนั่นครับหนอนึง นี่โอ้ย ปีนี้แล้วครับหน่อไม้หลายเอาเรือครับพูนพูนครับพูนพูนหน่อยาวๆเหลืองๆพูนครับ เฮ้ย ในพูนข้างในในนะครับพี่น้อง ไป เห็นถือว่าตาดีแล้วครับนั่นนั่นนั่น เห็นบ่พี่น้องโอ้ย หน่อไม้หลายคักครับอันนี้แค่ส่วนในเฮือนครับผมไปแนมไป อีกแล้วครับหน่อนึงนั่นครับนั่นนั่นนะพี่น้อง แบบไปเห็นเนี่ยครับพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไปฟังพุ่นครับที่นี่ ผมเห็นแล้วครับ อีกหน่อหนึ่งสองต่อครับ นั่น นั่นครับพี่น้อง นั่นหน่อใหญ่มันครับ นั่นหน่อน้อยครับ เต็มอยู่ครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดดอกครับพี่น้อง ฝุ่นข้างนอกทางฝุ่นก็มีครับ เฮ้ย หลายเอาเหลือครับพี่น้อง ครับ ครับ ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาหน่อไม้น้อยเด้อครับ บัดนี้ ดีครับ อื้อหือ พี่น้อง งามๆ เลย หน่อใหญ่เอาไว้สับมื้อใหม่ครับ อื้อหือ พี่น้อง หักเอาเลยครับ บ่ต้องยาก บ่ต้อง เก็บไว้มื้อใหม่ครับ นี่ นี่ เก็บไว้มื้อใหม่ ครับ หน่อยาวๆ นี่เก็บไว้ก่อนครับ หน่อนี้เดี๋ยวเอาไว้มื้อใหม่ครับ นี่เอาหน่อนี้นี่ก่อน นี่ครับพี่น้อง ได้แล้ว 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 ถอยอีกแล้วครับ นี่ครับ นี่ นี่ เฮ้ย นี่ครับ โอ้ย พี่น้อง พอแล้วครับ พี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็พอเพียงส่ำนี้แหละเด้อครับเด้อ เอาแต่หน่อน้อยๆ มันครับ หน่อใหญ่เอาไว้ให้ยายเฮ็ดกินครับ คลิปนี้ก็พอเพียงส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ โอ้ย ได้แต่หน่องามๆ ครับ พี่น้อง นี่ นี่ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง ชัดๆ ไหม นี่ครับพี่น้อง โอ้ สี่หน่อ